ที่นี่เมืองโกโตค่ะ Montenegro ประเทศ Montenegro ประเทศเล็กๆในยุโรปนะคะ ตอนนี้ปีนเขาขึ้นมาเดินอยู่บนป้อมปราการของเมืองโกโต เดินขึ้นมาสูงมาก เหนื่อยหอบ แดดร้อนด้วย มันมีจุดที่สูงกว่านี้แต่ว่าไม่มีเวลาเดินขึ้นไปนะคะ อยู่ตรงนู้นจุดบนเขาสูงมาก ดูแดด สวยมาก จากมุมนี้ที่เรามองลงไปก็จะเห็นเมืองโบราณเป็นโอทาวของเขานะคะ ซึ่งโอทาวนี้กับป้อมปราการนี้ก็คือสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเก้า ยาวนานมากประวัติศาสตร์ ป้อมปราการก็เอาสร้างไว้ต่อสู้รบในสมัยสงครามนะคะ ตรงนู้นที่เห็นก็คือเรือ เรือที่เรามา ยังหอบอยู่เหนื่อย โอเค เดี๋ยวต้องเดินลงกลับเรือแล้ว ไม่มีเวลาแล้ว